ไล่ีกมาเด้อมาเาเด้คุณนำานคนเอาหูน่ก่อนเลยเอาหนี่ก่อนะนุ้ยีเลยเอาหูนี่ก่อนเนาะกระปุกกตีหนักอ้าวหอเลยเดี๋ยวไองเราดิเดี๋ยวไล่นิง กับสวัสดีเนาะมูนิซิมาพุดธิโอเนะาะตัมปลาตัมปลา,ย,านะย่างเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกกันเลย ห่อนเนี่ยน้าดิห่ออะไรน,นี่นักห้องใจดินเสียงดีขนาดได้เนี่ไปเอาหูต่อไป sao là ok chào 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 này ไยูไมู่ไหนน้องคุยนี่นาะไปต่อคุยไหมคุยไหมพี่โอ้ยเจอตัวแล้วนี่อะห้ามหูไหม มานี่บ่หูนี่กะว่าน่นนเกาย้อล้วเอา้อแล้วโยโอ้นห้องใต้ดินหอยจะโตไปนี่นห้องใต้ดินเสียงดีนะไป โว้ไปคือกอรีละเลยไปหาหูจิรอเฮ้ยแค่นี้แนบดิใช่เฮ้ยพอนะบ่เฮ้ยได้เด็เลยไปใส่ได้บ่ฮะไันปเฮาเนี่ตะเ<ห>บิ้ง <c oughs> ตีนขาดเบิดเยใต้ให้สแตกไหเพอนบ่ออยู่ขาดไหมโอ้ตีนขาดเบิดเนาะ <tığımız> hi, hai hiền. <yếc>, hai <coughs> hiền. <nha. coughs> hi, hi. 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 Hi, hi lại đi, sao đây, mà đây, mà đây. Can, <laughs> còn, đi, đây, qua đây, đây, cút năm cân, cút năm cân, ôu nhỉ con mà, đi nhì đây, ôu nhỉ con nó, cá bông cá tím này, đi, <laughs> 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 <Hàu, họ> <laughs> <laughs> đẹp lòi á hỏi hỏi nè hà nè hỏi này hô đấy hết hô đấy hết hô cốt cốt hết hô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  đi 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 đấy, hết hoang tay đi hết hô hết Cứ tự thế đó Được hỏi hỏi này hỏi đây Ôi hỏi vai hỏi vai Đi nào hỏi Phú hỏi Đóng hỏi hỏi Phú hỏi Đi À hỏi ในห้องไต้ดินไปนี่นาะหอยเนาะเสียบข้อพี่น้องเสียบกันข้ออืได้ประมาณชาวปลายสามซิปเลยเด่นได้เหรเห็นเยอะโอ้เห็นเลยเห็นตลอดเลยพี่พี่คุยหนึ่งเดี๋ยวเอาคุดเลยคุดเลยคุดคุค

ต่อกันเลยเลียวนะดูไก่กันเลยเ,เห็นแล้วนี่โมื่อวาที่เห็นแหละเห็น,นแล้ว,วนี่โอ้ยเตือนแถวะนี่หอยโมนี่กะหอ,อยยังเดียว,สว,วเสียบข้อเลยเนาะพีนนนนนน่น้องไอ้บอหันโคตรอีบอหันโอ้อยู่ติดต่อกันเลยเนาะ กบตัวนี้นะขุดๆอ้มวนขนาดพี่น้องคู่อยู่ไกลๆกันเลยทีๆกันเลยโหลดอ้าวหอดอีกสมมาิหอดไรหอดว่าแต่ว่าขักเนาะว้าวไปเรื่เบื้องเบืโองใส่มาๆมเบิ้งก่อน ในเอาหอยหยเสียบคอเนาะสาเหนี่บ่ปาผู้หลายเป็นลายเลยพี่น้องแถวนี้สงสัยมันนัดกันอยู่บ่จักแถวนี้ออกแม่แพลูกแถวนี้เลยเนาะออีกโอ้สเบิ่งบใส่ยกบ่งยกขึ้นนี่อยู่เวียดเคนแมงอีหยังอันนี ไปเห็นอีกโอ้ยบ่ได้พักได้กพรเลยนะพี่น้องเลยพี่ตามปลานี่เอาเอาเอาคุดคุดพอได้มาทอดกินเห็นนี่ยเชียบอ่ะคู่นี่มันไปแล้วเนาะไปหาคู่ใหม่อีกไป อุ้ยบาเวียนเหราใช่บาเวียนนมงบโอ้ยคุยขาเป็นฉากเนาะที่ไหยังวาหูนี่กะว่าเเพลงบอยแล้วถอยไ้ าอยู่บรดี๋น้อพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นอีกนี่ใสร้อยได้ดูปาสบายแมนอีคู่เลยแมนแต่ว่าส่งอยู่ปะส่งเนาะมาได้ก็บ้าเอาแล้วเนาะ ชิ้นเมื่อก่อมนนี่ออกีกัเงินไรพีน้องเยนี่กีรออกไมาดีรีเลยยเงินแล้วบ่นี่กีออกด้หวากเลยกูแ่ในนี่กูจะตามนี่่ากับานนีบ้านนี่้นกับบ้านน่พี่ห้องนาะนี่น้แต่กีรกกันแต่บลไปได้น <to> <S ess Bird> ้อแต่สนี <knowledge> ้นาะประมาณเท่าไรหอบว่าลอยประมาณลอยนี่แหละลอยไปเดียวชิกับบ้านน้ะถ้ามาเคมีก็ยืม

đó thắm đi nó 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 áo lẽo vô cả đây xài rồi เพิ่นนี่เด้อพะคะแนงเดี๋ยวกล่อง ว่าคิดหอน,อ,อนน้องพรอนเนาะโอ้ยฝนเมื่ออะไรฝนเสียใจยังไงน้องพรอนถิ่มพ้นไปเนาะบ๊ายบายพี่น้องคลิปนี้ไยไว้เจอกันคลิปหน,น้าเนาะบ๊ายบาย